คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับ10บนตลอดชีพสูตรที่ 1 กดติดตามนะครับเพื่อติดตัวเลขได้เลยนะครับดับ10บนตลอดชีพสูตรที่1นะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ปี 62 เหมือนกัน สูตรผมแสดงให้เห็นแต่ว่าสถิติคุณดูจากทางเราได้เลยนะครับ เราใช้ในส่วนของหน่วย10ร้อยพันหลักพันหลักถึงคือเลข4เลข4 4บวก8คงที่เสมอครับ4บวก8เป็น12เลขดับเลข2เรานำค่าหลังมาตรวจสอบนะครับ2ไม่พบแหล่ง10บนครับ ต่อมาครับ1มีนาคมครับ1มีนาคม62คำนวณได้เลข3 3ไม่พบแหล่ง10บนครับ16มีนาคม62คำนวณเลข2 2ไม่พบหลัก10บน1เมษายน62คำนวณได้เลข7 7ไม่พบหลัก10บนครับ16เมษายน62คำนวณเลขดับเป็นเลข8 8ไม่พบหลัก10บนครับ2พฤษภาคม62คำนวณเลขดับเลข9เลข9ครับ9ไม่พบหลัก10บนครับ16พฤษภาคม62คำนวณเลขดับเลข0 0ไม่พบหลัก10บนครับ1มิถุนายน62คำนวณเลขดับเลข4 4ไม่พบหลัก10บนครับ16มิถุนายน62คำนวณเลขดับเลข2 2ไม่พบหลัก10บนครับ1กรกฎาคม62คำนวณเลขดับเลข1 1ไม่พบหลัก10บนครับ15กรกฎาคม62คำนวณเลขดับเลข7 7ไม่พบหลัก10บนครับ1สิงหาคม62คำนวณเลขดับเลข5 5ไม่พบหลัก10บนครับ16สิงหาคม62คำนวณเลขดับเลข3 3ไม่พบหลัก10บนครับ1กันยายน62คำนวณเลขดับได้เลข6เลข6ครับเรามาดู 6ไม่พบหลักสิบบนครับ16กันยายน62คำนวณเลขดับเลข8 8ไม่พบหลักสิบบนครับ1ตุลาคม62คำนวณเลขดับเลข9 9ไม่พบหลักสิบบนครับ16ตุลาคม62คำนวณเลขดับได้เลข0 0ไม่พบหลักสิบบนครับ1พฤศจิกายน62คำนวณเลขดับเลข5 5ไม่พบหลักสิบบนครับ16พฤศจิกายน62คำนวณเลขดับเลข5 5ไม่พบหลักสิบบนครับ1ธันวาคม62คำนวณเลขดับไปเลข1 1ไม่พบหลักสิบบนครับ16ธันวาคม62คำนวณเลขดับเลข7 7ไม่พบหลักสิบบนครับ30ธันวาคม62คำนวณเลขดับเลข8 8ไม่พบในหลักสิบบนครับ17มกราคม63หลักพันคือเลข1 1บวก8คงที่เป็น9ได้ดับเลข9 9ไม่พบหลักสิบบนครับ1กุมภาพันธ์63คำนวณเลขดับเลข7 7ไม่พบหลักสิบบนครับ16กุมภาพันธ์63คำนวณเลขดับเลข9 9ไม่พบหลักสิบบนครับ1มีนาคม63คำนวณเลขดับเลข3 3ไม่พบหลักสิบบนครับ16มีนาคม63คำนวณเลขดับเลข1 1ไม่พบหลักสิบบนครับ16พฤษภาคม63คำนวณเลขดับเลข9เลข9ครับเรามาดู9ไม่พบหลักสิบบนครับ1มิถุนายน63คำนวณเลขดับเป็นเลข9 9ไม่พบหลักสิบบนครับ16มิถุนายน63คำนวณเลขดับเลข4 4ไม่พบหลักสิบบนครับ1กรกฎาคม63คำนวณเลขดับได้เลข5 5ไม่พบหลักสิบบนครับ16กรกฎาคม63คำนวณเลขดับเลข1 1ไม่พบหลักสิบบนครับ1สิงหาคม63คำนวณเลขดับเลข7 7ไม่พบหลักสิบบนครับ16สิงหาคม63คำนวณเลขดับเลข3 3ไม่พบหลักสิบบนครับ1กันยายน63คำนวณเลขดับเลข7 7นั้นไม่พบหลักสิบบนนะครับ16กันยายน63คำนวณเลขดับเลข2 2ไม่พบหลักสิบบนครับ16ตุลาคม63คำนวณดับเลข5 5ไม่พบหลักสิบบนครับหลุดเป็นเพิ่งหลุดไปครั้งแรกนะตั้งแต่ปี62นะมาหลุดปี63ครั้งหนึ่ง16ตุลาคม63คำนวณเลขดับเลข4 4ไม่พบหลักสิบบนครับ1พฤศจิกายน63คำนวณเลขดับเลข4 4ไม่พบหลักสิบบนครับ16พฤศจิกายน63คำนวณกับเลข0 0ไม่พบหลักสิบบนครับ1ธันวาคม63คำนวณกับเลข8 8ไม่พบในหลักสิบบนครับ16ธันวาคม63คำนวณเลขดับไปเลข9 9ไม่พบในหลักสิบบนครับ30ธันวาคม63คำนวณเลขดับเลข1เลข1ครับเรามาดูเลข1เลข1นะ1ไม่พบในหลักสิบบนครับ17มกราคม64คำนวณเลขดับเลข2เลข2ครับเราดู2ไม่พบในหลักสิบบนครับ1กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับได้เลข0เลข0รู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่2ในงวดถัดมานะครับ ตั้งแต่ปี62นะเพิ่งหลุด ปี64เป็นครั้งที่2เอง เลข0เรามาดูครับ0หลุดจริงไหม0พบในหลักสิบบนนะครับ ต่อมาครับ16กุมภาพันธ์64นะครับคำนวณเลขดับได้เลข2 2ไม่พบหลักสิบบนครับ16มีนาคม64คำนวณเลขดับเลข3 3ไม่พบหลักสิบบน16มีนาคม64คำนวณเลขดับได้เลข8 8ไม่พบหลักสิบบนครับ1เมษายน64คำนวณเลขดับได้เลข0 0ไม่พบหลักสิบบนครับ16เมษายน64คำนวณเลขดับเป็นเลข8 8นั้นไม่พบหลักสิบบนครับ2พฤษภาคม64คำนวณเลขดับเป็นเลข9 9ไม่พบหลักสิบบนครับ16พฤษภาคม64คำนวณเลขดับได้เลข2 2ไม่พบในหลักสิบบนครับ1มิถุนายน64คำนวณเลขดับเป็นเลข0 0ไม่พบหลักสิบบนครับ16มิถุนายน64คำนวณเลขดับเป็นเลข9 9ไม่พบหลักสิบบนครับ16กรกฎาคม64ครับ3บวก8เป็น11ได้ดับเลข1เลข1นะครับ1มันไม่พบในหลักสิบบนนะครับ16กรกฎาคม64นะครับหน่วย10ร้อยพันพันคือ6 6บวก8คงที่เป็น14ได้ดับเลข4วางเลข4ลงมานะครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับ4นั้นไม่พบในหลักสิบบนนะครับ1สิงหาคม64 1สิงหาคม64นะครับ0บวก8ได้8ได้ดับเลข8นะครับ เลข8นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ16สิงหาคม64นะครับ หลักพันคือ6 6บวก8เป็น10 6บวก8เป็น14ได้ดับเลข4ครับ4ไม่พบในหลักสิบบนครับ16กันยายน64 1กันยายน64นะครับ4บวก8 8 9 10 12ได้ดับเลข2 2ไม่พบในหลักสิบบนครับ16กันยายน64ครับหน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข0 0 0บวก8ได้8เลข8นั้นไม่พบในหลักสิบบนนะครับ1ตุลาคม64นะครับออก5 7 8 1 7 1 2 ตัวล่าง83ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะ83เราเข้ามาไล่หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข8 8บวกอีก8คงที่เสมอครับ8บวก8เป็น16 16เราก็นำข้างหลังมาวางคือเลข6นะครับ เลข6นะครับเรามาดูนะครับ16ตุลาคม64ออก3 8 6 3 7 2 2ตัวล่าง38 3 8 6 3 7 2 2ตัวล่าง38แล้วก็มาดูเลข6นั้น ไม่เจอใน หลัก10บน นะครับ โอเคนะ ต่อมาเรามาดู16ตุลาคม3 8 6 3 7 2 2ตัวล่าง38นะครับเราก็ใช้ในส่วนของ ผมขอเอาสีกัน หน่วย10ร้อยพันหลักพันรางวัลที่1คือเลข6หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข6 6บวก8 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 14เราก็ได้ดับเลข4ถูกต้องไหมครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของ1พฤศจิกายน64นะครับ1พฤศจิกายน64นะครับที่ออก045 045 037 2ตัวละออก95นะครับเราดูในส่วนของเลขดับกันก่อนเลยนะกันนะครับ หน่วย10ร้อยพัน หน่วย10ร้อยพันนะครับหน่วย10หน่วย10ร้อยพันหลักพันรางวัลที่1บวก8คงที่ครับ5บวก8เป็น13 13ได้กับเลข3นะครับ นะครับอันนี้คือล่าสุดนะครับ1พฤศจิกายน64ระดับเลข3นะครับอันนี้งวดก่อนของ1ตุลาคม64ใช่ปะ3 8 6 3 7 2 238นะครับ ก็6บวก8เป็น14ได้ดับเลข4นะครับรางวัลที่1ดับหลัก10บนใช่ไหมครับหลัก10บนตลอดชีพ นะครับ ก็ได้ดับเลข4เลข4ไม่ปรากฏในหลัก10บนนะครับถูกต้องนะครับต่อมานี่ครับได้ดับเลข3นะครับแคปเจอร์ได้เลยครับ นะครับโอเค นะครับ อันนี้เป็นสูตรของ ดับ10บนตลอดชีพสูตรที่1นะครับตลอดชีพเข้าตอนนั้นนะครับดับ10บนตลอดชีพสูตรที่1โอเคนะครับเดี๋ยวรอดูในส่วนของรีวิวสูตรนะครับสูตรไหนเข้าไม่เข้านะครับบางสูตรก็อัปโหลดทันบางสูตรก็อัปโหลดไม่ทัน นะครับ โอเคเนื่องจากผมติดภารกิจเนาะโอเคเรามาดูนะครับก็แสดงความยินดีสำหรับคนที่โชคดีด้วยแล้วกันนะครับรู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ